เขาว่าต้องดังกว่านี้ไหมพี่น้องเอ้ย อ่าค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญพี่นัสเซอร์ ยีหมะค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณพี่เนตรน้องกิตครับ อ๋อไม่ใช่น้องกิตน้องเจมส์ น้องกิตเรายังเดินทาง เข้าใจว่ามาถึงคืนนี้สวัสดีพี่น้องชาวคปทสปปสพี่น้องกองทัพธรรมที่สะพานชมัยมรุเชฐครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ทั้งในประเทศไทยและ พี่น้องต่างประเทศเมื่อสักครู่ ก่อนผมขึ้นเวทีมาพี่น้องจากต่างประเทศแจ้งมาทาง ข้อความ Facebook ของคุณสิงห์ดำว่า ถ่ายทอดสดวันนี้ไม่ได้ถ่ายหรือเปล่าปรากฏว่า มีการขัดข้องทางเทคนิค แล้วก็ตอนนี้แก้ไขแล้วแสดงว่าพี่น้องติดตามเราถูกต้องไหมครับ ไม่ได้ดูวันหนึ่งเขาก็ เหมือนจะ นอนไม่หลับใช่ไหมเหมือนขาดอะไรไป วันนี้ ถือว่าเป็นวัน กรรมกรสากลหรือวันเมเดย์ที่เรียกกัน ถ้าเรามาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆที่หลายท่านก็มาร่วมกิจกรรม ก็มี พี่น้องผู้ใช้แรงงานพี่น้องกรรมกร ในนามของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ หลายๆองค์กร รวมทั้งพี่น้องผู้ใช้แรงงานจากภาคตะวันออก มา พบปะพูดคุยกับพวกเรา รวมทั้งมาให้กำลังใจและแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็น ต่อสถานการณ์ของบ้านเมือง พี่น้องหลายท่านคงได้เห็นและได้ฟังว่าพี่น้องกรรมกรพี่น้องผู้ใช้แรงงานในนามสหภาพรัฐวิสาหกิจนั้น ก็ห่วงใยบ้านเมือง ก็สนใจที่จะ ติดตามสถานการณ์และ ติดตามการชุมนุมของเราเรายังไม่โดดเดี่ยวครับพี่น้องครับ จากการพูดคุยในวง เสวนาแบบไม่เป็นทางการวันนี้นั้น เดี๋ยวปลักเดี๋ยวผมให้มาขึ้นเวทีแทนผมสักวัน ดีไหมครับพี่น้อง ไม่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นห้ามพูดแข่งกับผม จากการพูดคุยกับพี่น้องรัฐวิสาหกิจนั้น พี่น้องรัฐวิสาหกิจ ยินดีที่จะมาเข้าร่วมกับพวกเราหลังจากนี้แต่ขอกลับไปประชุมกันก่อนครับพี่น้องครับ และเมื่อการประชุมแบบเป็นทางการเกิดขึ้น โดยที่มีประธานสหภาพต่างๆในรัฐวิสาหกิจนั้น หลังจากนี้รัฐแต่ละแต่ละรัฐวิสาหกิจก็จะแวะเวียนมาพบปะกับพวกเรารวมทั้งมาขึ้นเวทีแห่งนี้อย่างแน่นอนครับ เรามีประชาชน เรามีพี่น้องผู้ใช้แรงงาน หลังจากนี้ถ้าเรามีพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนา มันก็จะเกิดเป็นภาพพลังที่ยิ่งใหญ่ว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะร่วมกันปกปักรักษาบ้านเมืองปกปักรักษาความยุติธรรมครับ ไม่ใช่มีแค่พวกเรา วันนี้บนเว เวทีการเสวนานั้นพูดถึงการชุมนุมของคปท.สปปส.กองทัพธรรมน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มีวิทยากรท่านหนึ่งคือพูดถึงสถานะหรือความเป็นองค์กรของสามกลุ่มเราที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่สังเกต พูดถึงสถานะหรือความเป็นองค์กรของแต่ละองค์กรที่มีธรรมชาติของตัวเองแบบที่เราไม่เคยนึกถึง ยกตัวอย่างเขายกตัวอย่างว่าคปท.คือกลุ่มองค์กรที่ปกป้องชาติ คือกลุ่มองค์กรที่จับปกปักรักษาชาติ เขายกตัวอย่างกรณีสปปส.ที่เป็นกลุ่มองค์กรที่จะปกป้องรักษาสถาบัน โดยที่เป็นการรักษาสถาบันให้คู่กับประเทศไทย เขายกตัวอย่างว่ากลุ่มกองทัพธรรมเป็นกลุ่มที่มีธรรมะนำหน้าใช้ธรรมะในการทำให้ประเทศไทยทำให้คนไทยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็คือสามสถาบันหลักของประเทศไทยถูกต้องไหมครับพี่น้อง สามสถาบันหลักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่เราคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของประเทศและของสังคมทุกยุคทุกสมัยวันนี้เรามาทำหน้าที่ปกป้องสามสถาบันหลักครับ เมื่อคืนไม่ได้ขึ้นมาทักทาย แต่วันนี้ตั้งใจจะมาทักทายเพราะ เมื่อวานนักโทษชายทักษิณชินวัตร พี่น้องทราบไหมว่าเมื่อวานนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่เป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษนั้น ได้ไป แสดงอำนาจบาตรใหญ่อีกแล้วครับ ได้ไปทำหน้าที่ที่นอกเหนือ จากสถานะตัวเองที่เป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษ ไม่รู้ว่ามีหน้าที่แห่งหนอะไร ไม่รู้ว่ามีตำแหน่งแห่งหนอะไร ไปตรวจ ผมอาจจะใช้คำว่าตรวจราชการก็ถือว่าผิดไปหน่อย ไปทำตัวเสมือนหนึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วไปตรวจราชการที่จังหวัดภูเก็ตครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าทีมงานขึ้น
อันนี้เราไม่ได้ขยายนะครับ แต่ว่าเส้นเดิมก็ยังคงใช้อยู่แต่ตัดเป็นเส้นตรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีถนนเรียบด้านข้างให้สองเส้น
ครับเป็น service road service road
เพิ่ม เติม สำหรับให้ที่ดินเขาเข้าออกได้ตามปกติ
ไอ้ตรงตรงนั้นคือคือทำใหม่ใช่ไหม ทำในจุดนั้นอ่ะ
เอ่อ
ครับจุดจุดเริ่ม
จุดนี้ก็คือตรงสวนเสือครับ
อ่า
จุดก่อสร้างครับ
ตรงนี้แถว
จุดเริ่มก่อสร้าง
ทำทำ
ตรงนี้
เป็นจุดเริ่มก่อสร้างใหม่ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
สร้างถนนใหม่
ครับ
ให้มันดีขึ้น
ครับ
แต่ว่าไปไปไปเชื่อมกับถนนเก่าใช่ไหม
เอ่อครับ ครับอ่าก็ก็
ใช่ครับใช่ครับ
ถนนเก่าตรงโน้น
ตรงนี้เป็นสี่แยกนะครับสี่แยก
ที่เซ็นทรัลไปแถวแถวเซ็นทรัลใช่ไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึง
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ป่ะ
สั้นๆเองครับ ตรงนี้ก็คือแถวแถวแถวนองกระทู้อะครับ
ตอนออกดู
สี่กอแยกสี่กอ
ครับ
แล้ว
ครับ
แยกสี่กอ
แล้วตรงนั้นกี่เลนอ่ะ
ตรงนี้เดิมทีที่ไปกับ
เอ่อ
ไม่ตรงนั้นตรงเก่าถนนเก่า
ฝั่งละสองเลนใช่ไหมครับ
ถนนเก่า
สองเลน สองเลน
สี่เลนครับ
สี่
สี่เลน
อ๋อโอเค
ไปสองกับสองครับ
ไปไปกับสอง
โอเคแล้วพอเชื่อมถนนเก่าปุ๊บเราก็ขยาย
ขยายด้านข้างออกมา
ขยายด้านข้างออกมาแล้วก็มาตรงนี้
เข้าอุโมงค์
ใช่ครับ มาเข้าอุโมงค์
ครับครับ ก็คือว่าของการทางพิเศษก็จะมีโครงการต่อไปก็คือที่จากสนามบินมา ก็มาเชื่อมตรงตำแหน่งนี้ครับ
ครับเกาะแก้วเกาะแก้วเมืองใหม่
ตรงประมาณนี้ นะครับ คู่ขนาน
ไอ้มอเตอร์เวย์ที่เรียกว่ามอเตอร์เวย์เมมอเตอร์เวย์
ประมาณสามสิบกิโล
ระยะทางประมาณสามสิบจุดหกสองกิโลเมตรครับ
จากสนามบินมาเข้าเมือง จะมาชนอันนี้
อ๋อมอเตอร์เวย์จาก
มันหน้าที่อะไรที่คนที่คอยติดตาม ห้อมล้อม ที่คอยติดตามปกป้อง นี่เข้าใจว่าไม่ใช่มีแค่ บริวารว่านเครือที่เกี่ยวข้องอาจจะมีเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทั้งระดับจังหวัด ทั้งระดับภาค ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัย ไปห้อมล้อมอุ้มชู ผมถามกลับไปยัง ผู้ที่ไปห้อมล้อม อุ้มชูนักโทษชายทักษิณเมื่อวานนั้น ไปทำอะไรตรงนั้น วันนี้นักโทษชายทักษิณกำลังสยายปีกกระชับอำนาจแบบที่หลายๆคน กล่าวมาแล้วทั้งสิ้น วันนี้นักโทษชายทักษิณสั่งข้อราชการ ที่ตัวเองไม่มีอำนาจหน้าที่แม้แต่เพียงนิดเดียวถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถ้านักโทษชายทักษิณชินวัตร บอกว่านี่คือการทำตัวที่อยู่ระหว่างการพักโทษ ถามดังๆไปยัง อธิบดีคุมประพฤติ ถามดังๆไปยังคนที่เกี่ยวข้องกับการให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรพักโทษ วันนี้คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพักโทษหรือไม่ หรือนี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่า หลังจากพักโทษนักโทษชายทักษิณชินวัตรแล้ว รัฐบาลโดยนายกเศรษฐาทวีสิน ตั้งนักโทษชายทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจครับท่านนายกเศรษฐา ถ้าตั้งนักโทษชายทักษิณแล้ว ก็มาชี้แจงกับประชาชน ก็เอาคำสั่งมาเปิดเผยกับประชาชน เพราะมันเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน ถ้าคนที่ไปห้อมอ้อมล้อมนักโทษชายทักษิณเมื่อวาน ใช้รถราชการ ใช้งบประมาณใช้ภาษีประชาชน ไปทำหน้าที่เมื่อวาน ก็ต้องแจกแจงรายละเอียดว่า ใช้งบใช้ภาษีส่วนไหนที่ไปดูแลนักโทษชายทักษิณชินวัตร ในเมื่อคุณทำตัวหมกเม็ด ในเมื่อคุณทำตัวลับๆล่อๆพอประชาชนถามหนึ่งครั้งคุณก็ออกมาแถลงหนึ่งครั้ง พอประชาชน ไม่ได้ตั้งคำถามกับกรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตรคุณก็แสดงอำนาจบาดใหญ่หนึ่งครั้ง เดือนเมษาก็ไปจังหวัดเชียงใหม่ก็อ้างว่าไปเยี่ยมบ้านเกิด แล้วจังหวัดภูเก็ตเป็นบ้านเกิดของญาติโกโหติกานักโทษชายทักษิณ ส่วนไหนครับ นี่ผมยังไม่ตั้งคำถามกับพี่น้องประชาชน ส่วนที่เคยบอกว่า เคยคัดค้านระบอบทักษิณที่อยู่ใกล้ๆพื้นที่นั้น ว่าหายหัวไปไหนกันหมดกรณีนักโทษชายทักษิณไปเยี่ยมถึงบ้าน เราต้องแสดงให้เห็น เราต้องไม่กลัวสิ่งที่นักโทษชายทักษิณกำลังทำ ถ้าเราไปยอมรับอำนาจแบบนี้ ถ้าเราไปยอมรับการกระทำแบบนี้ สิ่งที่เราบอกว่าเราจะปกปักรักษาชาติรักษาบ้านรักษาเมืองรักษาสถาบันหลักสามสถาบันหลักนั้น จะไม่เป็นจริงถูกต้องไหมครับพี่น้อง เพราะพฤติกรรมของนักโทษชายทักษิณชินวัตรเราเห็นมาโดยตลอด ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เคยปกป้องรักษาชาติรักษาบ้านรักษาเมือง สร้างแต่ปัญหา ไม่มีใครกล้าเถียงกับพวกเราแน่ว่า นักโทษชายทักษิณสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองอย่างไรบ้าง กรณีที่มีความชัดเจนกรณีของการทุจริตคอร์รัปชัน จนนำมาสู่คดีความและถูกตัดสินดำเนินคดีนั้นก็คือการสร้างปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองถูกต้องไหมครับพี่น้อง แล้ววันนี้กลับมายังทำตัวไม่แตกต่างจากเดิมและจะทวีคูณทวีคูณความเลวระยำเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับพี่น้อง วันนี้ สิ่งที่ หลายท่านพูดถึงกรณีมีการอภิปรายด้านล่างถ้าเราฟังอย่างตั้งใจนั้นเราจะเห็นว่า นักโทษชายทักษิณ ถือว่า คุมอำนาจประเทศไทยเกือบ ทั้งสิ้นแล้วครับพี่น้อง อำนาจประเทศไทยมีอยู่ด้วยกันสามอำนาจ นิติบัญญัติบริหารตุลาการ นิติบัญญัติก็คือรัฐสภาที่เราเคยไปเยี่ยมเยียนเขาเรียกว่าอำนาจนิติบัญญัติ จำนวนสสทั้งฝ่ายค้านรัฐบาล และสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนนั้น เราเห็นปรากฏการณ์กรณีนักโทษชายทักษิณว่าสามารถคุมส่วนนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ส่วนอำนาจบริหารก็คือ ตึก ที่ห้อมล้อมด้วย รั้วที่อยู่ด้านหลังที่ชุมนุมเรา ก็คืออำนาจบริหาร ก็คือรัฐบาล วันนี้ก็ถูกควบคุมสั่งการด้วยรัฐบาลที่มาจากพรรคเพื่อไทยโดยที่มีนักโทษชายทักษิณเป็นคนที่ให้คำปรึกษา และอำนาจตุลาการที่เรา บอกว่าเป็นอำนาจสูงสุดอีกอำนาจหนึ่งวันนี้เราก็เห็นแล้วว่า ถูกปู้ยี่ปู้ยำด้วย นักโทษชายทักษิณถูกต้องไหมครับพี่น้อง แล้วประเทศจะเหลืออะไรถ้าพี่น้อง ไม่ออกมาปกป้องรักษา แล้วประเทศจะเหลืออะไรที่ดีกว่านี้ถ้าเราไม่ออกมาพูดว่าอย่าให้นักโทษชายทักษิณและบริวารว่านเครือมีอำนาจมากกว่านี้ การแสดงพลังของพี่น้องประชาชน การเห็นต่างต่อการกระทำของรัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องนั้น คือการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ ที่รัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ การกล้าพูดกับรัฐบาลว่า หากจะทำสิ่งใดหากจะมีโครงการใดๆนั้น พี่น้องประชาชน ขออนุญาตทวงติงพี่น้องประชาชนขออนุญาตเห็นต่าง ขออนุญาตในความหมายของผมคือขออนุญาตที่จะไม่ยอมรับอำนาจที่นักโทษชายทักษิณและบริวารจัดการให้ถูกต้องไหมครับ เช่นที่เราบอกว่าเราไม่ยอมรับ กรณีเงินดิจิตอลวอลเล็ต เช่นที่เราบอกว่านโยบายบางตัวหรือแม้แต่การที่มีการ ช่วยเหลือให้นักโทษชายทักษิณไม่ติดคุกนี่คือสิ่งที่เราแสดง ผ่านสิทธิ ผ่านสิ่งที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจ ผ่านสิ่งที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ ว่าประชาชนมีสิทธิ์ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ประชาชนมีสิทธิ์ชุมนุมทางการเมือง ตราบใดที่ยังไม่ไปละเมิดสิทธิผู้อื่น ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ในฐานะประชาชนของประเทศ ที่จะปกปักรักษา ผมคิดว่าวันนี้ก็จะไม่มีคนกลุ่มอื่นๆทำหน้าที่ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ลำพังองค์กรอิสระต่างๆ ที่ตั้งตามรัฐธรรมนูญ ที่เราก็เคยไปหลายๆกลุ่มหลายๆที่เช่นปปช.หรือเมื่อวานที่เราไปกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง พี่น้องทราบหรือไม่ว่าองค์กรเหล่านี้แม้จะเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ แต่องค์กรเหล่านี้ ถูกแต่งตั้งถูกคัดสรรด้วยสมาชิกวุฒิสภาหรือสวครับพี่น้อง และถ้ามันมีนักการเมืองหรือคนที่มีอำนาจสามารถบงการสั่งการสวได้ พี่น้องคิดว่าประเทศนี้จะเหลืออะไรเพราะคนที่มันบงการสั่งการสวมันก็จะไปบงการให้เลือกคนนั้นคนนี้มาเป็นกรรมการในองค์กรอิสระครับพี่น้องครับ แล้วเราจะเหลืออะไร เราจะเหลือสิทธิ์แค่ หย่อนบัตรเลือกตั้งแค่นั้นเหรอ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เรากำลังทำคือสิ่งที่คู่ขนานคู่ขนานกับการใช้อำนาจ ขององค์กรอื่นๆ กกต.มีหน้าที่ในการตรวจสอบนักการเมืองตรวจสอบการเลือกตั้ง ตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เราไปทำหน้าที่เมื่อวาน จริงๆแล้วเมื่อวานที่เราไปยื่นเพื่อให้ตรวจสอบคุณสมบัติและจริยธรรมของนายพิชิตชื่นบานนั้น ไม่ต้องมีประชาชนแบบพวกเราไปทำหน้าที่ยื่นก็ได้ถ้ากกต.มันรู้ร้อนรู้หนาวและรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรถูกต้องไหมครับพี่น้อง แต่มันไม่รู้ร้อนรู้หนาวไง แต่มันไม่รู้ไงว่าหากไม่ทำแล้วจะเกิดปัญหา กับประเทศชาติบ้านเมืองเกิดความ หมดความน่าเชื่อถือต่อการบริหารชาติยังไง สุดท้ายประชาชนแบบเรา ก็ต้องไปรวบรวมข้อมูล ไปหาข้อกฎหมาย ไปบอกกกต.ว่าการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน มีปัญหาต่อข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้าหรือไม่ขอให้ท่านไปตรวจสอบ หากท่านตรวจสอบแล้วตรงกับสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งคปท.สปปส.กองทัพธรรม ตั้งข้อสังเกตนั้นก็ขอให้ท่านยื่นเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ปลดนายพิชิตหรือสั่งให้นายพิชิตหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังจากนี้นี่คือสิ่งที่เราทำเมื่อวานครับพี่น้อง เช่นเดียวกันกรณีที่เราไปปปช.เราก็ไปใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญไปใช้สิทธิ์ที่ รัฐธรรมนูญให้ ก็ในเมื่อ กฎหมายประเทศไทยบอกว่าประชาชนไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสียต่อการบริหารราชการแผ่นดินแผ่นดินบางเรื่อง เราไปร้องทุกข์กล่าวโทษข้าราชการ นักการเมือง ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณชินวัตรผ่านคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าปปช.ก็ถ้าปปช.มันสำเนียก ถ้าปปช.มันรู้ร้อนรู้หนาวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมและจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย พี่น้องประชาชนอย่างพวกเราต้องไปทำหน้าที่หรือไม่ครับ ก็มันไม่ไปทำหน้าที่ของมัน เราเลยต้องไปร้องกับปปช.ว่า เราพบว่า เหมือนจะมีคนช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ให้นอนคุกแม้แต่เพียงคืนเดียว แต่ดูเหมือนว่า วันเวลาที่เราไปร้อง จนมาถึงวันนี้ ไปกันสองสามครั้งผมไปเองกับคุณตั้มพิชิตก็หลายรอบปปช.ก็ดึงเชงไปเรื่อยๆดึงจนรู้สึกว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาของปปช.ถูกต้องไหมครับพี่น้อง หรือเราต้องมาขึ้นปฏิทินนับวันให้เวลาปปช เดี๋ยวจะขึ้นปฏิทินนับเวลานับถอยหลังปปช เมื่อไหร่จะดำเนินการกรณีที่เราไปยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษกรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตร ฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่จะอธิบายให้เห็นว่า เราทำหน้าที่ของเรา ทั้งเรื่องของการปกปักรักษาชาติบ้านเมือง ทั้งเรื่องของการปกป้องสถาบัน ทั้งเรื่องของการ ปกป้องพิทักษ์ศาสนาและระบบคุณธรรมให้คงอยู่กับประเทศไทย เรากำลังมาถูกทางครับพี่น้อง เราไม่อยากเห็นบ้านเมือง มันเลวร้ายไปมากกว่านี้ เราไม่อยากให้บ้านเมืองทั้งระบบการเมืองระบบเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องศาสนาและเรื่องอื่นๆมันเลวร้ายไปมากกว่านี้ เราไม่อยากให้นักการเมืองที่เราบอกว่า จะฝากชีวิตฝากอนาคตไว้นั้น ปู้ยี่ปู้ยำบ้านเมืองไปมากกว่านี้เราเลยออกมาถูกต้องไหมครับพี่น้อง เมื่อเราออกมาเป็นด่านหน้า เมื่อเราออกมาเป็นกลุ่มแรก เราก็อยากจะชักชวนเราก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องกลุ่มอื่นๆมาร่วมแบบที่วันนี้เราเชิญและให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานมาร่วมกับเราถูกต้องไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรารอเวลา เรารอว่าเมื่อหลายหลายกลุ่ม หลายหลายบุคคลหลายหลายองค์กร เห็นพ้องกับเรา กำหนดจังหวะก้าวขององค์กรเขาเหล่านั้น แบบเป็นทางการ วันนั้นเราจะกำหนดมาตรการและจัดการ ในการชุมนุม หรือแสดงพลังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเหมือนที่ผมกล่าวไปก็คือวันกรรมกร จริงๆวันกรรมกรสากลหรือวันแรงงานนั้น ประเทศไทยมาเปลี่ยนจากวันกรรมกรเป็นวันแรงงานเพราะ รัฐบาลในยุคก่อนเห็นว่า คำว่ากรรมกรดูจะเป็นการเมืองก็เลยให้ใช้คำว่าแรงงาน แต่ปรัชญาของวันกรรมกรสากลนั้น ข้อเรียกร้องของกรรมกรทั่วโลกในช่วงที่เกิด ขึ้นของวันนี้ก็คือให้ผู้ใช้แรงงานหรือกรรมกร มีเวลาในการทำงานแปดชั่วโมง มีเวลาในการพักผ่อนแปดชั่วโมง และมีเวลาในการ ใฝ่หาความรู้หรือความสามารถของตัวเองอีกแปดชั่วโมงเพราะวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงถูกต้องไหมครับพี่น้อง มนุษย์ทุกคนทำงานเกินแปดชั่วโมงไม่ได้ ตามหลักปรัชญา เพราะร่างกายมันจะอ่อนล้า ไม่มีใครทำเกินแปดชั่วโมง แต่ปัจจุบัน บางโรงงาน กดขี่แรงงานด้วยการให้โอที กดขี่แรงงานด้วยการให้ค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นจากแปดชั่วโมงโดยใช้คำว่าผู้ใช้แรงงานสมัครใจแต่จริงๆแล้วบางโรงงานก็ถือว่าผิดกฎหมายแรงงาน ถ้าโรงงานไหนหรือผู้ หรือนายจ้างไหนใช้แรงงานเกินแปดชั่วโมงถือว่าผิดกฎหมายอย่างแน่นอนครับพี่น้อง กฎหมายมันเขียนไว้อย่างชัดเจน ถ้าลูกเรา ญาติเราไปทำงานโรงงานหรือไปเป็นลูกจ้างใคร แล้วเราถามเขาว่า เวลาทำงานกี่ชั่วโมงนับรวมเวลาพักด้วยนะแปดชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกินเนี่ยแสดงว่าเขากำลังทำผิดกฎหมาย ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ถือเป็นวันที่พี่น้องกรรมกรพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วโลก เฉลิมฉลองและ ให้ความสำคัญกับวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ตรงกัน ของ ทั่วโลก วันนี้ขึ้นมาทักทายกับพี่น้องสั้นๆและอาทิตย์หน้า เข้าใจว่าจะกำหนดในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ว่าอาทิตย์หน้าเราจะนัดหมายพี่น้องไปติดตามตรวจสอบหรือไปยังองค์กรอื่น อย่างไรเดี๋ยวจะมาชี้แจงกับพี่น้องอีกครั้ง สำหรับวันนี้ ทักทายกับพี่น้องเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ